โดนแล้ว เรียบร้อย
อื้อหือ
ปลาไหลทำงานนี่
อื้อหือมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
วิ่งครับวิ่ง มีเสียง มาแล้วครับ โอ้โห
แจ๋วครับนะ
กันตัวมันกดไปนะ
แจ๋วครับแจ๋ว
ตามมาเลย ไหนมาดูจนโฉมสิ
โอ้โห มันคู่กัน
พอเราคู่กัน
ใจเย็นใจเย็น
มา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  วิ่งวิ่งครับวิ่งครับ
มาช่วงเย็น
เนื้อสดไม่เป็นสี่เลย
โอ้ยตักหาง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 
ปล่อยออกไปก่อน
ตักหาง ตักหาง
โอ้ยตักเลย
ตักหาง
ปาก
ตักหาง เรียบร้อยครับ สำเร็จครับ สำเร็จครับ
คู่กัน
นี่ครับ สำเร็จครับ
โอ้ยโทรศัพท์ข่อย สำเร็จครับเรียบร้อยเลยครับโทรศัพท์
เอาลงไปยังเหรอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตัวตัวไหนมะ
นี่ครับนะนะ ผลงาน เหยื่อปลาไหลครับ นี่นะครับนะนะ โอ้โห สุดยอดครับ ประสบความสำเร็จครับวันนี้ครับ งัดตังงัดตังงัดตังงัดงัดตังงัดตังงัดตังงัด
สองครับสองแต้มครับวันนี้
แต้มครับ
อุ้มอุ้มเพิ่ม
นี่ครับแต้มแรกถูกแต่เช้าครับ นะนะครับ นี่ครับ
ใสสวยครับผม
ใสเท่ากันเลยครับนะนะครับ นี่ครับนะนะครับ โอ้ สุดยอดครับนะนะ สุดยอดครับ นี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้
เฮ้ย โดนแล้ว เรียบร้อย
สับเนี่ยสับเนี่ย
สับอีกสับอีกย่ำย่ำย่ำ
หืม หืม
โอ้ ปลาไหลทำงานนี่หลี
อือหือมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
วิ่งครับวิ่ง มีเสียง มาแล้วครับ โอ้โห
แจ๋วครับนะ